ทุกคนตอนนี้เรามาเจอห่อเงินห่อทองนะคะ ร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวขอเลือกกลับบ้านสัก สักกระถางนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาเจอต้นห่อเงินห่อทองนะคะ เป็นต้นไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งนะคะทุกคนมีไว้เสริมบารมี นะคะทำให้เก็บเงินเก็บทองไม่รั่วไหลนะคะทุกคนลักษณะใบเขาจะเป็นแบบหงิกๆห่อห่ององอนะคะทุกคน ต้นนี้สวยเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินที่ตลาดพระเงินนะคะมาเลือกต้นไม้สวยๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกต้นห่อเงินห่อทองนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกลับไปเลี้ยงที่บ้านนะคะจะได้มีเงินทองไม่รั่วไหลนะคะทุกคน
ไม่บาน อันเนี้ยนะ อันเนี้ยเยอะ เอานี้แหละหนักเลย ถ้าอันนี้มันก็ ห่อมันห่อ นี่ก็แบบบาน เยอะมากทุกคน ที่ตลาดพระเงินนะคะร้านป้านะคะซอยหกนะคะ ราคาถูก มาซื้อกันได้เลย กระถางแน่นดิ เอาต้นนี้แหละ โอเคเดี๋ยวให้ป้าคิดตังค์ ทุกคนตอนนี้เราได้ ห่อเงินห่อทองนะคะ ซื้อที่ร้านนี้เลยซอยหกนะคะทุกคนที่ตลาดพระเงิน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย